นะคะแม่พี่เปียกโทรเข้ามาเลยวางเลยบอกพี่เปียกว่าเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวขอไลฟ์ก่อน เดี๋ยวขอไลฟ์ก่อนอ่ามาค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนหลังการแถลงข่าวของวัดนาป่าพงเป็นยังไงคะ สิ่งที่ครูนัทพูดเป็นความจริงไหม เป็นความจริงไหม สิ่งที่ครูนัทพูดเป็นความจริงไหมว่าเขาจะไม่แถลงข่าวเองแต่สิ่งที่ดีวันนี้ก็คือมันได้เปิดหน้าสู้กันมันไม่ต้องอึดอัดใจ ไม่ต้องมาไม่ต้องมาวัดดังวัดหนึ่งหาอะไรไม่ต้องแล้ว วันนี้จัดกันซั่วๆเลย และเดี๋ยวพวกเรานะคะ ไปรอดูหลักฐาน ที่ เฟซบุ๊ก ทนายอนันต์ชัยนะคะไปรอดูหลักฐาน จำได้ไหมครูนัทบอกว่าหนึ่งเขาจะไม่แถลงเอง เขาจะให้ลูกศิษย์เป็นคนแถลงนะคะทนายก็คือลูกศิษย์ ทนายกลุ่มนี้หรือทนายท่านที่แถลงข่าวนี้ก็เป็นทนายให้กับ พระคึกฤทธิ์ในช่วงที่มีเรื่องมีประเด็น มาพูดถึงคำว่าพระคึกฤทธิ์นะคะ เอฟ ซี บอกว่าครูนัทอย่าใช้คำว่าพระได้ไหมต้องใช้คำว่านักบวชคึกฤทธิ์ถึงจะถูกครูนัทตอบไปแล้วว่าไม่ได้ ในวันนั้นครูนัทอายุสี่สิบครูนัทหัวร้อนครูนัทใช้คำว่านักบวชคึกฤทธิ์นะคะแต่วันนี้เราอายุขนาดนี้แล้วเราเข้าใจโลกเราเข้าใจแล้วเอ่อมันเป็นมารยาททางสังคมเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจถ้าจะโกรธที่ครูนัทเรียกเขาว่าพระคึกฤทธิ์โกรธเลยค่ะ โกรธเลยค่ะแล้วกดเลิกติดตามเลยค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นคำว่าพระคึกฤทธิ์ครูนัทใช้ถูกต้องแล้วในตอนนี้ท่านยังมีสถานะเป็นพระภิกษุสงฆ์อยู่ ก็ต้องเรียกท่านตามสถานะสังคมของท่าน นะเอาละ ตอนนี้นะคะเฟซในบ้านฟ้านะคะเกือบสามร้อยคนนะคะในบ้านดำยังมากันน้อยเราเอ่อมาเอาบ้านฟ้าเป็นหลัก นะคะบ้านฟ้ามาแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณน่าจะวิเคราะห์ให้ทั้งหมดนะคะจะวิเคราะห์อ่ะบ้านบ้านฟ้าสามร้อยกว่าแล้วนะคะ จะได้มาฟังพร้อมๆกัน หนึ่งครูนัทบอกแล้วใช่ไหม ว่าครูนัทกลัวว่าเขาจะไม่แถลงข่าวเองเขาก็ไม่แถลงข่าวเองจริงๆนะคะ เขาก็ให้ทนายมาแถลงข่าวแต่ก็ยังดีที่มีทนายมาแถลงข่าวแล้วเราได้อะไรมาหลายอย่างจากเรื่องนี้ ครูนัทขอแยกเป็นสองตอนตอนที่หนึ่งคือตอนที่เบียร์ไปที่รายการโหนกระแส เบียร์พูดคำแรก ครูนัทก็บอกเบียร์เอ้ยมึงชิบหายแล้วเบียร์มึงพังแล้วคำแรกก็พังแล้ว ตอนที่ทนายแถลงข่าวครูนัทผู้ซึ่งรู้รูปคดี ครูนัทผู้ซึ่งเห็นหลักฐาน โอ้โหนี่ความเท็จนี่เท็จอันนี้ไม่จริงอันนี้ไม่จริงไม่จริงยังไงเดี๋ยวไปดูพี่เปียกครูนัทบอกแล้วใช่ไหมคุณจะพูดอะไรมาก็แล้วแต่ ครูนัทเชื่อว่าพี่เปียกจะเปิดหลักฐานแล้วซัดกลับให้เห็นความจริง ไปรอดูพี่เปียก นะคะเอาละค่ะเบียร์ว่ายังไงเบียร์ไปถึงที่รายการโหนกระแสเบียร์บอกเงินนั้นเป็นเงินบริจาค เป็นเงินที่ญาติโยมเขาศรัทธามาก็เอาไปเข้าบัญชีเบียร์ตรงนี้รู้ไหมว่าผิดกฎหมาย ดีนะครูนัทติวให้กับ เอฟ ซี ครูนัทหมดแล้วว่าการบริหารเงินวัดจะเป็นยังไงใครที่มาติดตามครูนัทไม่ทันไปตาม ไปตามตอนเรื่องเล่าจาก ประเทศโรงเบียร์ตอนที่หนึ่งแล้วไล่ดูย้อนไถลงไป ครูนัทพูดไว้หมดแล้วว่าข้อกฎหมายเป็นอย่างไร ทำไมครูนัทต้องพูดก่อนเพราะถึงวันที่เขาแถลงครูนัทจะได้พูดได้ว่านี่ไงฉันบอกแล้ว นี่ไงฉันบอกแล้วนี่ไงฉันบอกแล้ว หลักการนะคะจำไว้เลยนะคะหลักการ เงินที่บริจาคมาต้องใส่วัดเท่านั้น ต้องใส่วัดก่อนเท่านั้น จะเอาไปไหนไม่ได้ต้องใส่วัดจะพาร์ทไม่ได้ พูดง่ายๆคุณจะบายพาสเงินไม่ได้ คุณต้องต่อท่อตรงเข้าวัดบัญชีวัด เพราะฉะนั้นเบียร์บอกว่า เงินของผู้บริจาคเอาไปเอาไป เขาบริจาคมามีวัตถุประสงค์ชัดเจนใช่ไหมว่าจะเอาไปตั้งสถาบัน มูลนิธิพุทธวจนะที่ประเทศเยอรมันเขาบริจาคเพื่อการนี้เอาไปใส่บัญชี ตอนนี้เราพูดได้แล้วนะคะเขาชื่อคุณยุ ไม่ต้องไปปิดบังแล้วเปิดหน้ากันหมดแล้ว คุณยุคุณยุเป็นม้าตัวที่หนึ่งจำได้ไหม คุณยุออกมาเปิดเผยเรื่องนี้คุณยุมีสิทธิ์ติดคุกด้วย แต่คุณยุก็ยังยอม ในรายการช่องแปดเมื่อกี้นะคะคนดังนั่งเคลียร์ พิธีกรนะคะถามคุณยุว่าถ้าคุณยุจะต้องมีความผิดด้วยกับเรื่องนี้ล่ะคุณยุบอกคุณยุยอมจะติดคุกกี่ปีก็ยอม เพราะฉะนั้นตรงนี้คือใจ ข้อที่หนึ่ง ต่อมานะคะเบียร์บอกแบบนี้แล้วเบียร์ก็ใส่ร้ายคุณยุเบียร์ก็พูดในรายการว่าคุณยุกลั่นแกล้งระวังนะคะเดี๋ยวหมายศาลจะไปถึงนะคะ เดี๋ยวทนายอุ้มเขาเอาเรื่องนะคะไปว่าลูกความเขาเตรียมรับหมาย เตรียมรับหมายนะคะสิ่งที่เบียร์พูด มันคือการหมิ่นประมาท คุณไม่มีสิทธิ์ไปว่าใครเพราะคุณนั้นมันเป็นการหมิ่นประมาทนะคะคุณไม่มีสิทธิ์ไปว่าใครกลั่นแกล้งเพราะคุณไม่เห็นอะไรและไม่รู้อะไรคุณไม่ได้ฟังความอะไรคุณจะไปว่าเขาไม่ได้ เราพูดมาทุกวันเรายังไม่เคยเอ่ยชื่อวัดไม่เคยเอ่ยชื่อพระและเราไม่เคยเอ่ยว่าเขาผิดเลย เราบอกว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้แล้วถึงวันนี้ที่วัดแถลงข่าวหรือเบียร์พูดเนี่ยมีอะไรที่ผิดไปจากข้อเท็จจริงที่ครูนัทบอกไหมไม่มีแม้แต่คำเดียวถูกต้องไหม ถูกต้องไหม เงิน เงินสดเข้าเคาน์เตอร์เป็น pay in แล้วมาที่เงินสดเข้าเคาน์เตอร์เป็น pay in มาที่บัญชีคุณยุคุณยุไปที่บัญชีของสมาคมที่อยู่ประเทศเยอรมันจากบัญชีสมาคมไปเงินบัญชีพระคึกฤทธิ์ มีอะไรที่เขาพูดกันมาผิดไหมไม่มีเลย ไม่มีเลย นะคะข้อเท็จจริงถูกต้องหมดแล้ววันนี้ทางทนายฝ่ายวัดก็ยอมรับแล้วด้วยว่าข้อเท็จจริงเป็นไปตามนี้ถูกต้อง จำได้ไหมครูนัทพูดถึงข้อกฎหมาย ว่าเงินที่ได้รับการบริจาคมาใช้ในกิจการของสงฆ์ต้องเข้าวัดเท่านั้น การจะเบิกถอนจากวัดต้องกระทำโดยไวยาวัจกรเท่านั้น ต้องมีกรรมการมีไวยาวัจกรอันนี้เป็นหลักการเลยวัดไหนเขาก็ทำแบบนี้แต่วัดนาป่าพงไม่ได้ทำแบบนี้ก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไรอันนี้ต้องอันนี้เนี่ยถึงได้บอกไงว่าในเมื่อพระคึกฤทธิ์ท่านไม่ได้มาตอบคำถามเองเนี่ยมันทำให้ นักข่าวถามไม่ได้ว่าเอาแล้วทำไมท่านเป็นพระอธิการน่ะ ท่านเป็นเจ้าอาวาสอ่ะท่านได้รับการอบรมในการบริหารจัดการเงินวัดมาทำไมท่านไม่ทำตามที่กฎหมายบัญญัติทำไมท่านไม่ทำตามจริยาพระสังฆาธิการ นักข่าวถามไม่ได้เพราะท่านไม่มา ท่านไม่มาแถลงเลย นะคะ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ตรงที่เงินเนี่ยมันไม่ได้ผ่านวัด มันบายพาสมันบายพาสไม่ได้บายพาสเมื่อไหร่ผิดกฎหมายทันที วัดอื่นดูไว้ด้วยนะคะเป็นแบบอย่างเงินบายพาสไม่ได้ เงินบายพาสไม่ได้ เออ นอกจากนั้นแล้วทนายเขายังบอกว่ามีการบริจาคเงินแล้วไวยาวัจกรเอาไปเข้า ข้อเท็จจริง ต้องไปดูในข่าวลุงสนธิ ในข่าวสนธิทอล์ก เขาเปิดมาก่อนที่จะมีการแถลงข่าวแล้วว่าคนที่เอาเงินไปเข้าเนี่ยเป็นพนักงานของรัฐ เป็นพนักงานของวัดไม่ใช่ไวยาวัจกร ครูนัทรู้จักด้วย หนึ่งในหนึ่งในคนที่ไปให้เอาบัญชีไปเข้าเคยคุยกับครูนัทและเคยมาเป็นพยานที่ศาลเอาผิดพวกครูนัทด้วย หนึ่งในคนที่เอาเงินไปเข้าบัญชีนะ เป็นคนที่มาเป็นพยานที่ศาลเป็นคนของวัดที่มาเบิกความเอาผิดพวกครูนัท นะคะ วันนี้นะคะ คุณเป็นคนเอาเงินเข้าบัญชีม้ากรรมที่คุณทำกับพวกเราเดี๋ยวมันจะสนองคุณคุณฟังอยู่คุณรู้ไว้ด้วยเดี๋ยวกรรมนี้จะสนองคุณคุณไม่ใช่ไวยาวัจกรเว้ยคุณไม่มีสิทธิ์เอาเงินถือเงินของวัดเว้ย ประเด็นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวใครเป็นคนเอาเงินไปเข้าบัญชีวัดไปรอดูที่พี่เปียกครูนัทจะพูดหลังพี่เปียก หลังพี่เปียกเปิดหลักฐานครูนัทจะพูดตามหลักฐาน เพราะฉะนั้นนะคะคนสองคนหรือสามคนจำไม่ได้แต่คนที่เอาเงินไปเข้า ทนายของวัดแถลงข่าวว่าไวยาวัจกรข้อนี้เป็นความเท็จ ข้อนี้เป็นความเท็จ หลักฐานยืนยันเดี๋ยวพี่เปียกโพสต์ คนที่ไม่ใช่ไวยาวัจกรแตะเงินวัดไม่ได้ เงินแม่งไหม้มือและเงินมันกำลังจะไหม้มือมึงค่ะ เข้าใจยัง อืม เพราะฉะนั้นนะคะประเด็นมันอยู่ตรงนี้ เอาแค่กระดุมเม็ดแรกเลย ความผิดสำเร็จหรือไม่สำเร็จหนึ่งสี่เจ็ดครูนัทพูดไปแล้วเมื่อวันก่อนไปดูซิคลิปที่ครูนัทพูดไปหาความรู้จากตรงนั้นแล้วมาฟังการแถลงข่าวแล้วคุณจะถึงบางอ้อ ไม่มีอะไรผิดจากคำที่ครูนัทพูดแม้แต่คำเดียวแม้แต่วันนี้เขาจะไม่แถลงข่าว ครูนัทก็พูดเมื่อเช้า และเขาเป็นมาแบบนี้เป็นสิบปีแล้วค่ะ เป็นมาเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ มีภาพลับจริงหรือเปล่าครับครูภาพลับหรือเปล่าไม่รู้ค่อยว่ากันเดี๋ยวเปิดเมื่อไหร่ก็รู้กันนะคะ เออนะคะ ทีนี้พอสารตั้งต้นมันเกิดละทีนี้สารตั้งต้นมันเกิดละแปลว่ามูลมันมีละ มูลมันมีแล้วนะคะ แจ้งข่าวหน่อยค่ะเพจโดนจำกัดแล้วนะคะไปตามพยูนที่แอปดำค่ะสามวันเออพยูนเขาบอกเป็นคลิปตัดต่อนะพยูนได้โหลดคลิปจริงเอาไว้ ทนายเขาบอกว่าพยูนเนี่ยเพจพยูนเนี่ยใช้คลิปตัดต่อ ซึ่งคุณนัทจะบอกว่า พยูนเนี่ยนะคะเขาโหลดคลิปเต็มเอาไว้นะคะก่อนที่เขาจะตัดช่วงมาเผยแพร่ คำว่าตัดต่อ แสดงว่ามันไม่ใช่ของจริงแต่ไม่ใช่ค่ะมันเป็นของจริงแต่เขาตัดช็อตค่ะจะไปเรียกตัดต่อไม่ได้เพราะมันไม่มีการต่อมันมีแต่การตัดไม่มีการต่อคุณเป็นทนายความคุณต้องใช้คำให้ถูกต้อง คุณต้องใช้คำให้ถูกต้องตัดต่อหมายความว่าตัดหัวคุณนัทออกแล้วไปเอาหัวหมามาใส่อย่างนี้เรียกตัดต่อ มีการตัดและมีการต่อเรียกตัดต่อ แต่ถ้าไม่มีการตัดไม่มีการต่อเขาเรียกตัดตอนตัดเป็นช็อตหรือเราเรียกภาษาเราว่าตัดช็อต เป็นคลิปช็อต ตัดช็อตแบบนี้นะคะ มันมาจากคลิปจริงค่ะไม่ใช่คลิป ไม่ใช่คลิปที่เขา ไปตัดต่อมาไม่ใช่ไม่ใช่ว่าโอ้โหเอาภาพพระกับภาพสีกาหรือไปเอาคลิปอื่นแล้วเอาหน้าพระไปใส่เอาสีกาเอาหน้าสีกาไปใส่ ปัจจุบันนี้ทำไม นักข่าวไม่ถามว่าตกลงไม่รู้คุณนัทไม่ได้ดูจนจบนักข่าวถามหรือเปล่าว่าตกลงคนในคลิปใช่พระอาจารย์คึกฤทธิ์ไหม ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปคือใครได้ถามหรือไม่ถาม ได้ถามไหมเขาบอกแค่ว่าเป็นคนที่มีตัวตนจริงเป็นอะไรจริงๆแล้วความสัมพันธ์คืออะไรได้ถามไหมนักข่าวอุตส่าห์ติวไปแล้วว่าให้ไปถาม ต้องถาม เออ capture ไม่ใช่ตัดต่อนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทนายไปบอกว่าเป็นคลิปตัดต่อดีนะไอยูนมันไม่มีตัวตนมันฟ้องไตหาเลยไปใส่ความมันว่ามันตัดต่อ ทนายขาเป็นทนายความต้องรู้นะคะ อะไรคือตัดต่อ อะไรคือตัดตอน ตัดท่อน อ๋อมีแต่ถามเรื่องเงิน เออนะคะ ยังอาฆาตแค้นอยู่เลยนัดเอ้ยปล่อยวางได้ก่อนที่แกจะมาบอกว่าฉันอาฆาตฉันถามแกว่าเงิน เงิน นั้นเป็นเงินวัดหรือไม่แกตอบฉันก่อน ไอ้ขี้ข้าตอบก่อน ฉายาพระนักข่าวยังเรียกไม่ถูกเลยค่ะครูใช่นักข่าวเขาไม่ได้มีความรู้ในตรงนี้ไง พยูนบอกว่าอ่าของพยูนเนี่ยนะคะพยูนไม่เคยคุยเรื่องความสัมพันธ์เลยไม่คุยเรื่องความสัมพันธ์เลยอ๋อไม่คุยเรื่องความสัมพันธ์ แจ้งข่าวให้ทราบทั่วกันนะคะเพจพยูนนะคะเพจพยูนถูกจำกัดสามวันนะคะเพราะฉะนั้นไปตามเรื่องจะตามซีรีส์อะไรดีๆก็ไปตามที่แอปดำไปตามที่บ้านดำก่อนนะคะ ไปตามที่บ้านดำก่อน เออ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เองทุกคนเข้าใจไหมประเด็นอยู่ตรงที่ว่าเงินบริจาคต้องใส่วัด แล้วจะเคลื่อนเงินวัดได้ด้วยอำนาจแห่งไวยาวัจกรเท่านั้นค่ะ ด้วยอำนาจแห่งไวยาวัจกรเท่านั้นค่ะแต่นี่เงินไม่ใส่วัดและคนเอาไปเข้าบัญชีวัดก็ไม่ใช่ไวยาวัจกรด้วยค่ะ เป็นนายอะไรนายอะไรที่ครูนัทรู้จักแต่ยังไม่พูดเดี๋ยวรอพี่เปียกเปิดเดี๋ยวเปิดแน่ เดี๋ยวเปิดแน่เพราะฉะนั้นวันนี้ชัดเจนแล้วนะคะว่าเงินบริจาคคือเงินวัด เขาไม่ได้แล้วแถมทนายยังพูดชัดว่าเขาบริจาคให้ไปตั้งสมาคม ไปตั้งมูลนิธินะคะ ที่ประเทศเยอรมันเพราะฉะนั้นการที่คุณไปตั้งมูลนิธิที่ประเทศเยอรมัน ด้วยการใช้เงินวัดหนึ่งคุณต้องมีการประชุมตั้งแต่การตั้งมูลนิธิ คุณต้องมีการประชุมกรรมการวัดเพื่อจัดตั้งมูลนิธิคุณต้องแจ้งไปที่หน่วยเหนือของคุณ ว่าวัดของคุณจะมีการจัดตั้งมูลนิธิใช้เงินเท่าไหร่ส่งงบประมาณใช้อะไรใช้อย่างไร ได้เงินมาจากไหนอะไรอย่างไร เพราะฉะนั้นตรงนี้ไปดูด้วยนะคะครูฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจฝากทนายอนันต์ชัยฝากทนายอุ้ม ติดตามด้วยว่าเขามีการ ประชุมเพื่อตั้งไหม เช็คกับพี่หมีอีกรอบนึงนะ ว่าใช่ไหม เช็คด้วยนะคะอ้าวลูกชายจะเข้าแป๊บหนึ่ง เช็คนะคะว่ามันมีไหมตรงนี้นะคะ อ่ะเข้ามาลูกมา คือการเป็นวัดเนี่ยนะคะ พี่น้อง มันจะทำอะไรตามอำเภอใจเจ้าอาวาสไม่ได้อะเข้าใจไหม เพราะว่าอะไรเพราะว่าวัดเป็นนิติบุคคลน่ะวัดมีค่าเท่ากับคนคนหนึ่งอะ บ้านดำแปดร้อยกว่าอ่ะ วัดมีค่าเท่ากับคนคนหนึ่งอะค่ะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรเนี่ยนะคะ จะทำอะไรเนี่ยมันต้องทำโดยตัวแทนน่ะคือเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสไม่ใช่เจ้าของวัดต้องเข้าใจใหม่ วัดคือคนหนึ่งคนเจ้าอาวาสคือตัวแทนหรือผู้ดูแลวัดตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ เจ้าอาวาสไม่ได้มีสิทธิ์ขาดในวัดเจ้าอาวาสไม่ใช่เจ้าของวัด นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะตรงเนี้ยจะสร้างอะไร จะไปเปิดสาขาที่ไหนประเทศอะไรตรวจสอบด้วยว่ามีการ ประชุมขออนุญาตหรืออะไรหรือยัง อืม ทนายบอกว่าเงินนั้นคืนพระเพราะผู้หญิงบอกให้เปิดบัญชีคือทนายบอกว่า คุณยุแนะนำให้เปิดบัญชี คุณยุเขาชี้แจงแล้วคือหลังจากทนายเนี่ยแถลงข่าวคุณยุโฟนอินมาชี้แจงฟาดกลับเลยพี่เปียกเปิดหลักฐานฟาดในรายการช่องแปดไปดูช่องแปด ไปดูช่องแปดนะคะฟาดในรายการช่องแปดครูนัทให้ข้อสังเกตส่วนตัวครูนัทอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเมื่อบอกว่าเงินนี้เป็นเงินบริจาคเงินบริจาคเท่ากับเงินวัดไม่ว่าคุณจะยอมรับหรือไม่ก็ตามแต่กฎหมายบอกว่ามันคือเงินวัดต่อให้คุณบอกว่าไม่ใช่แต่กฎหมายบอกว่าใช่มันก็คือใช่เว้ย เพราะฉะนั้นมันคือเงินวัด มันคือเงินวัด นะคะ ถามต่อว่าคุณเอาเงินวัดไปเข้าบัญชีคุณยุ และทำไมต้องทยอยโอน ทยอยโอนไปถึงตรงปลายทางเพราะคุณหลบเลี่ยงการดีแคลร์ใช่หรือไม่ใช่ หลบเลี่ยงการ declare ใช่หรือไม่ใช่ การโอนเงินระหว่างประเทศ ถ้าหากว่าโอนเกินจำนวนที่กฎหมายกำหนด คุณต้อง declare ศุลกากรอันนี้คือพี่เปียกพูดในรายการด้วยว่าต้อง declare ต้อง declare สองประเทศเลย การหลบเลี่ยงการ declare ทำเพื่อประโยชน์อะไร ทำเพื่อประโยชน์อะไรทำไมต้องหลบเลี่ยงเพราะอะไร ทำไมถึงไม่เอาเงินเข้าวัดและให้ไวยาวัจกรของวัดไปเข้าเคาน์เตอร์ ต่อให้คุณบอกว่ามันเข้าเคาน์เตอร์แล้วมันโอนโยนตรงไปที่ธนาคารต่างประเทศที่เยอรมันไม่ได้ต้องถามคุณยุว่าจริงๆแล้วทำได้ไหมทำไมต้องมาผ่านบัญชีคุณยุถ้าทำได้ทำไมไม่ทำทำไมไม่แจ้งกับธนาคารต้นทางปลายทางมันต้องทำได้เพราะครูนัทเป็นที่ปรึกษา บริษัทเทรดหุ้น มีการโอนเงินระหว่างประเทศ มันทำได้ ครูไม่รู้ว่าเยอรมันเป็นยังไงครูรู้แต่ไอ ของประเทศปลายทางที่บริษัทเทรดหุ้นตั้งอยู่ นะคะและทำไมต้องเอามาเข้าบัญชีคุณยุ บัญชีม้าตัวที่หนึ่งเข้าทำไมทำไมไม่ยิงไปเลย คุณไปธนาคารนะคุณมีการประชุมเรียบร้อยนะแจ้งสำนักพุทธประทับตาโป๊ะมาอนุญาตให้จัดตั้งปุ๊บคุณไปธนาคารปุ๊บเปิดเงินการโอนเงินระหว่างประเทศ declare ด้วยเอกสารการจัดตั้ง declare ด้วยคำสั่งคำอนุญาตสำนักพุทธทำไม declare ไม่ได้ ทำไมต้องทยอยโอน ยิ่งฟังทนายอธิบายนะยิ่งสงสัยนี่บอกตรงๆวันนี้พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยเพราะว่ามันเป็นประเด็นทางสังคมแล้วอย่ามาฟ้องฉันนะถ้าเธอฟ้องฉันฉันจะฟ้องสังคมลงโทษเธอฉันจะฟ้องพระพุทธเจ้าลงโทษพวกเธอ ฉันแค่ถามออกมาว่าทำไม ทำไม ทำไมคุณถึงไม่ เอาเงินเข้าวัด แล้วแจ้งการจัดตั้งสมาคมให้มันเรียบร้อยมีหนังสือประทับตาของสำนักพุทธ เพื่อที่จะไปจัดตั้งและไปบอกธนาคารแล้วเงินโอนมาเงินรับมาเท่าไหร่รับบริจาคเท่าไหร่ทำไมไม่โอนไปเท่านั้นทำไมต้องโอนไปพักและทำไมต้องทยอยโอนอีกยี่สิบกว่าครั้ง เพราะอะไร เพราะอะไรอันนี้คือคำถามที่วันนี้เรายังไม่ได้คำตอบฝากนักข่าวไปตีประเด็นนี้ถามเขาด้วยนะคะ ว่าเพราะอะไรและฝากตำรวจด้วยนะคะสอบด้วยนะคะว่ามันเพราะอะไรครูนัทนี่สงสัยจริงๆเรื่องนี้ต้องเอาให้เคลียร์นะคะ บิ๊กเต่าต้องเอาให้เคลียร์นะคะ ยอดดูชมไลฟ์ตอนนี้พันกว่าแล้วนะคะต้องเอาให้เคลียร์นะคะเพราะถ้าไม่เคลียร์เนี่ยมันจะมันจะ เป็นไม่เป็นกรณีศึกษามันจะเป็นตัวอย่างที่ผิดๆน่ะ ทำให้ วัดอื่นทำตามแบบตามมันต้องไม่เกิดกรณีแบบนี้เพราะถ้ามันเกิดกรณีแบบนี้การเงินจะไม่บริสุทธิ์เลยการเงินในพระพุทธศาสนาจะไม่บริสุทธิ์เลยและปัญหาอย่างนี้จะเกิดขึ้นมาอีก ถูกไหม เพราะฉะนั้นต้องทำอะไรให้มันถูกต้องคนเรามันต้องยืนอยู่บนความถูกต้อง เออตอนนี้ไลฟ์สดมีคนฟังพันกว่า โอ้ติดตามติดตามค่ะติดตามค่ะคืนนี้ได้นอนไหมเดี๋ยวรอพี่เปียกเปิดหลักฐานค่ะพี่เปียกเปิดหลักฐานเดี๋ยวเผลอๆสองทุ่มสามทุ่มมาเจอกันอีกค่ะครูไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน และครูนัทสามารถอยู่แบบนี้ทั้งวันทั้งคืนได้สิบห้าวันนะคะสิบห้าวันค่อยนอนได้ค่ะ ไม่ใช่ปัญหาเห็นไหมครูนัทไม่ได้นอนมาสามสี่วันเลยใครก็รู้เพราะโพสต์ตลอดแทบจะตลอดคืนเลย ในไลน์เนี่ยคุยกันตลอดเลยมีทำทานในไลน์คุยกันตลอดเลย คนนู้นคนนี้ตลอดเลย ไม่ได้นอนเลย แต่สามารถอยู่ได้และสติดีด้วย สัมปชัญญะครบถ้วนแต่ตอนนี้สบายใจอยู่อย่างหนึ่งพูดชื่อได้แล้วไม่ต้องกลัวหลุด ไม่ต้องกลัวหลุดพูดตามนี้เลยนะคะ ตามที่เห็นเลย ใช่ควรจะต้องทำให้เข้มๆอย่าให้มันเกิดเหตุการณ์นี้ อย่าให้มันเกิดแบบนี้ สุดท้ายเปิดมูลนิธิสำเร็จเงินเข้าเรียบร้อยตามวัตถุประสงค์ มีพระคึกฤทธิ์บอกว่าทนายเขาบอกว่าทางคุณยุยักยอกเงินแต่คุณยุบอกว่าเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบการเงินของสมาคมคุณยุมีหลักฐานหมดว่าเงินถูกไปใช้อะไร ที่เขาพูดเนี่ยเขาพูดว่าเงินเนี่ย ไม่ได้ถูกโอนไปเต็มเงินมันหายไปหายไปเพราะค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายของสมาคมค่าพนักงานค่าเอกสารค่าจัดทำนู่นจัดทำนี่ตามคำสั่งของเจ้าอาวาส ตามคำสั่งของพระคึกฤทธิ์ซึ่ง คุณไม่ต้องพูดแบบนี้เพราะเขามีเอกสารยืนยันว่าคุณยุใช้จ่ายเงินของสมาคมอย่างถูกต้อง ไม่มีการยักยอกไม่มีการยักยอก คุณไปกล่าวหาเขายักยอกเนี่ยนะ เตรียม งานนี้ฟาดกันยาว มันจะไม่ใช่แค่นี้ มันจะออกคดีลูกคดีหลาน นะคะออกคดีลูกคดีหลานอีกเยอะ เพราะนั้นต้องระวัง เดี๋ยวเขาจะดีแคร์ไอ้ที่คุณบอกว่าคุณมีคือคุณนัทฟังเนี่ยนะเขาเปิดออกมาเขาบอกว่าไอ้เอกสารพวกนี้เป็นเอกสารที่อยู่ในศาลก็ใช่ไงเขาก็บอกมันเป็นเอกสารในศาลประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเอกสารนั้นถูกปกปิดหรือเปิดเผยประเด็นมันอยู่ที่ว่าเงินที่คุณเอาไปเข้าบัญชีคุณยุเป็นเงินวัดหรือไม่ ถ้าใช่จบ ขีดเส้นใต้ เป็นเงินวัดขีดเส้นใต้ จบแค่นี้เอง เข้าใจยังอ่าเอาละคุณนัทก็อาจจะไลฟ์สั้นๆนะไม่ได้ไลฟ์เยอะเพราะประเด็นมันมีอยู่แค่นี้นะคะ นะเนี่ยเนี่ยไปดูสิไม่สมใจป้าอะไรต่ออะไรนะคะ เออ คนมันเป็นควายมันก็เป็นควายนะ มันไม่มีทางเป็นคนขึ้นมาได้เลยอ่ะจริงไม่มีทางเป็นเลย ถามอะไรตอบไม่ได้ แต่อยากจะเข้ามาด่าเข้ามาเยาะเย้ย เอออยากจะรู้เหมือนกันนะถึงวันที่ถ้าหากว่านะ ถ้าหากว่าถึงวันที่คดีมันถึงจุดที่มันต้องมีการดำเนินคดีกันแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้จะว่ายังไง เนี่ยสาวกพุทธวจนะ สาวกพุทธวจนมาดูเลยมาดูที่บ้านฟ้ามาอ่านคอมเมนต์ มาอ่านคอมเมนต์ นักข่าวมาอ่านคอมเมนต์ เนี่ยยังมีคนแบบนี้อยู่เลย ทั้งๆที่เขามาบอกให้ฉลาด ว่าจุดไหนที่ทนายเขาแถลงข่าวแล้วมันไม่ตรงกับหลักฐานที่พี่เปียกมี หลักฐานที่พี่เปียกมีคือหลักฐานที่ตำรวจมี ไม่รู้เลยค่ะอยู่วัดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ อ๋อพระคึกฤทธิ์ไม่ได้แถลงเองค่ะครูนัทไม่มีพูดอะไรผิดละค่ะ ครูนัทเป็นผู้มาก่อนการเสมอ รูปคดีมาเนี่ยนะคะทนายความเนี่ยนะคะ รูปคดีมาเนี่ยเขามองตั้งแต่ต้นทางไปยันปลายทางจนรู้แล้วว่าคุณจะพูดอะไรบ้างครูนัทบอกแล้วใช่ไหมว่าเขาไปดูคลิปเมื่อวาน ครูนัทบอกแล้วว่าเขาจะแก้ได้ด้วยแค่หนึ่ง นะเงินนี้ไม่ใช่เงินวัดซึ่งเขาแก้ไม่ได้เขายอมรับ ตอนแรกเขาพยายามจะแก้ว่าเป็นเงินบริจาค แต่เงินบริจาคก็คือเงินวัดอยู่ดี สอง เขาจะแก้ว่าเงินนี้ถูกไปใช้ตามวัตถุประสงค์แล้วนี่ไงเขาบอกแล้วว่าเงินนี้ถูกไปใช้ตามวัตถุประสงค์แล้วแต่มันก็ยังมีจุดให้สงสัย สาม เขาจะแก้ว่า ไม่มีบัญชีพระคึกฤทธิ์ จบที่ตรงสมาคมไม่มีการโอน ซึ่งเขายอมรับแล้วว่ามีบัญชีพระคึกฤทธิ์แล้วมีการโอนออกจาก บัญชีสมาคมมาบัญชีพระจริง เขายอมรับแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละค่ะคือประเด็น ตรงนี้แหละค่ะสำคัญ เอาละค่ะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้พันกว่า ยอดที่พันกว่าใครอยากจะสนุกสนุกนะคะเดี๋ยวมาดูว่าพี่เปียกเปิดหลักฐานอะไร นะคะครูนัทว่านะครูนัทก็สงสาร เอฟ ซี นะ จะไปเรียกมาฟังก็กระไรนะสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มพรุ่งนี้ละกัน พรุ่งนี้ครูนัทมีงานอะไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวงานการลืม อ๋อพรุ่งนี้ครูนัทไปกายภาพตอนเช้า อ๋อพรุ่งนี้ครูนัทมีนัดลูกความตอนบ่ายไม่เป็นไรนะคะนัดลูกความก็แค่แค่โทรคุย นะคะ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยนะครูนัทกลับมาจากเอ่อไปโรงพยาบาลตอนเช้านะคะกลับมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาเว้าสิหลายให้ฟัง มาเว้าสิหลายให้ฟังนะคะเอ่อนักข่าวคะนักข่าวโทรมาแบบยับเยินมาก จะมาสัมภาษณ์ครูนัท ครูนัทเนี่ยนะคะปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ในบางถ้าจะมาสัมภาษณ์เรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครูนัทยังไม่ให้สัมภาษณ์เพราะอะไรครูนัทให้เหตุผลกับนักข่าวไปว่า หนึ่งนะคะถ้าถ้าจะสัมภาษณ์ครูนัทนะซึ่งครูนัทเพิ่งให้สัมภาษณ์ใน Workpoint ไป สัมภาษณ์ครูนัทในประเด็นที่ว่ามีเรื่องอะไรเมื่อสิบปีก่อนครูนัทตอบได้เรื่องทำวินัยว่าวัดนาป่าพงสอนมีความผิดปกติยังไงครูนัทตอบได้ แล้วก็อาจารย์อุทิศนะคะ อาจารย์อุทิศบอกแล้วว่าเดี๋ยวอาจารย์อุทิศจะดำเนินการแล้วนะคะ เรื่องของการทำลายย่ำยีหัวใจของนักปริยัติอย่างพวกเรา คือพูดว่าจะตัดพระไตรปิฎก จะจะเอาพุทธวจนะปิฎกของตนเองมาใช้แทนพระไตรปิฎกทั้งโลก เออเดี๋ยว นักปริยัติ ที่ถูกย่ำยีหัวใจมาสิบปีเตรียมตัวนะคะเตรียมตัวอาจารย์อุทิศให้สัญญาณแล้วเตรียมตัวนะคะ พวกเราเตรียมตัว ขอจุดสุดท้ายของเจ้าอาวาสวัดนี้ด้วยครับ อ่าคุณนัทไม่ทราบจุดสุดท้ายแต่คุณนัทจะพูดรูปคดีในตามตามกฎหมายนะคะถ้าหากสมมุติว่า คืออย่างนี้คดียักยอกก็ดีคดีฟอกเงินก็ดีนะคะ มันนับเป็นรายกรรม มันนับเป็นรายครั้งอันนี้พูดถึงเฉพาะตรงนี้แต่ไม่พูดถึงขยายผลถ้าขยายผลย้อนไปสิบปีมีการใช้เงินผิดประเภทซึ่งถ้าขนาดตรงนี้ที่ท่านทำเนี่ยท่านยังทำไม่ถูกแล้วคุณคิดว่าสิบปีย้อนหลังกลับไปสิบกว่าปีเนี่ยมันจะถูกไหมถ้ามันไม่ถูกมันนับเป็นรายกรรม นับเป็นรายกรรมติดคุกพันปีค่ะ นับเป็นรายกรรมค่ะติดคุกกันเป็นร้อยปีเป็นพันปีนะคะเป็นเล่นไปนะคะ อันตรายนะคะอันนี้ครูนัทไม่ได้พูดถึงพระคึกฤทธิ์นะคะครูนัทพูดถึงว่าเป็นกรณีทางกฎหมายเป็นกรณีโทษทางกฎหมายนะคะ เท่านั้นเองส่วนใครไปให้สัมภาษณ์แล้วหมิ่นประมาทคุณยุ คุณเตรียมรับหมายจากทนายทองใหม่ทนายอุ้มได้เลยค่ะ เตรียมได้เลยค่ะนะคะเขาจะเอาเรื่องคุณแน่งานนี้ เออนะคะดูทรงแล้ว นะคะโอเคค่ะแล้วก็ไว้พบกันนะคะบ๊ายบายคุณนัทยังไม่ได้ทานข้าวเลยวันนี้เพิ่งกินข้าวไปครั้งเดียวในฝนตกแล้ว บ๊ายบายนะคะเอาเป็นช็อตๆเดี๋ยวรอพี่เปียกเปิดหลักฐานแล้วเรามารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งครูนัทจะเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะสอนพวกเราให้เข้าใจให้ได้เลย ลุงสนธิบอกรอบิ๊กเต่าเปิดปฏิบัติการฟ้าสางที่ลำลูกกา เออนะคะ เดี๋ยวรอลุงสนธินะคะลุงสนธิอาจจะหยิบเรื่องนี้ไปทอล์กหยิบเรื่องนี้ไปพูดเพราะว่าวันนี้มันมีความชัดเจนแล้วว่าทางวัดให้การว่ายังไงอ่าไม่ใช่ให้การแถลงว่ายังไงซึ่งการแถลงการของวัดที่ทนายออกมาแถลงแถลงการโดยทนายความเนี่ย ที่รับมอบอำนาจพระอาจารย์คึกฤทธิ์มาเนี่ยคุณจะบิดไปว่า พระอาจารย์คึกฤทธิ์ไม่ได้บอกอย่างนี้คุณเข้าใจไปเองไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะคำพูดของทนายเท่ากับคำพูดของพระ มันผูกมัดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ มันผูกมัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะมันไปออกไปไหนไม่ออกแล้ว มันต้องเป็นไปตามนี้แล้วนะคะก็ครูบอกแล้วไงซ้ายก็โดนขวาก็โดน ถ้าของมันไม่ตรงอ่ะยังไงมันก็ต้องโดน แล้วเรามาดูกันว่าบิ๊กเต่าจะว่ายังไงเอาละค่ะสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ